ในช่วงนี้นะคะมากันที่ข่าวคราวของพระเอกหนุ่มหล่ออย่างพอล ภัทรพลค่ะซึ่งเขาได้ไปร่วมงานเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะภายใต้ชื่องานว่า Night at the Museum ในรัชกาลที่เก้านั่นเองค่ะพร้อมกับชี้แจงถึงสาเหตุที่ห่างหายจากวงการบันเทิงรวมไปถึงเรื่องหัวใจที่สาวๆอยากรู้กันด้วยค่ะ
ร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชกับนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติภายใต้ชื่อ Night at the Museum ในรัชกาลที่ เก้า ที่มีแนวคิดการแสดงความจงรักภักดีจากมุมมองของพสกนิกรชาวไทยที่มีต่อพระองค์ซึ่งได้คนบันเทิงอย่างนักแสดงหนุ่มพอภัทรพลมารับหน้าที่เป็นพิธีกรในงานค่ะ
เขาบอกว่าให้งานนี้จะเป็นเองนะครับก็ขออนุญาตแบบกัน ให้มานั่งตรงด้านตรงนี้นะครับแล้ว
โดยเจ้าตัวเผยว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในงานดีๆของในหลวงรัชกาลที่
ผมบอกเราจะเป็น ครึ่งชั่วโมงสี่ห้านาทีที่คุณ
ช่างภาพไม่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 ได้มีเป็นมือทางหนึ่งทางใดผมจริงๆแล้วถ่ายรูปคนไม่เป็น
เก้าจึงอยากเชิญชวนชาวไทยทุกคนให้มาร่วมชมและแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อพระองค์ได้ตั้งแต่วันที่สิบหกถึงสิบแปดธันวาคมนี้ค่ะ
ผมผมทำผมทำโปรโมชั่นให้การท่องเที่ยว
ตลอดสามวันนี้จะเป็นการทำให้เราได้
ภาพก็ได้นะคะมีพี่ๆผู้บริการอยู่บอกว่าให้เลยทั้งสี่ภาพเนาะเอากลับไประบาย
เข้าใจ ในสิ่งที่ท่านทำมากขึ้นตลอดระยะเวลาแบบ
ที่บ้านก็ได้นะคะ
หกเจ็ดทศวรรษที่ผ่านมาอยากให้
กิจกรรมบนศิลปาจารย์มาเป็นผู้ดำเนินรายการช่างภาพอิสระ
พี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับถ้ามีโอกาส ก็แวะมาที่งานนี้ตรงมิวเซียมสยาม
ที่มีโอกาสได้ถวายการ
นอกจากนี้นักแสดงหนุ่มยังอัปเดตถึงงานในวงการว่าขอพักไว้ก่อนเนื่องจากอยากใช้ชีวิตส่วนตัวและมีเวลาให้กับครอบครัวทั้งยังเผยถึงเรื่องความรักที่คบหาดูใจกับสาวฟอนมาเป็นเวลาสามปีว่ายังไม่เร่งรีบที่จะแต่งงานอยากขอใช้เวลาศึกษาดูใจกันให้มากกว่านี้ก่อนค่ะ
ว่าผมผมทำมามากพอแล้วล่ะเป็นสิบสิบปีแล้วผมว่าตอนนี้ให้ให้คนอื่นทำบ้างแล้วกัน เออก็ ก็พิธีกรส่วนมากจะหนักไปทางที่ติดต่อมาเป็นพิธีกรมากกว่าความรักเหรอความรักก็สามปีแล้วนะครับคนเดินมาสามปีแล้วก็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  ก็นั่นแหละครับคุณแม่ไม่เคยเร่งเลยชีวิตนี้เรื่องนี้นะ ตามสบายลูก เรื่อยๆไม่ต้องรีบเราแค่ทำให้เขาเอ่อ รับรู้ได้แล้วกันว่าเราเราเอ่อเฮ้ยไม่ได้แบบ คบคุณเพราะแค่คุณน่ารักหรือคุณฉลาดหรือคุณอะไรเงี้ยคือเฮ้ยเรา เรามองยาวนะจริงจัง